สวัสดีกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมเป็นคลิปรีวิวท่อที่มาจาก ทั่วทั้งประเทศไทยเลยนะครับ ผมจะดูว่าวันนี้จะครบทุกจังหวัดหรือเปล่านะครับ ผมสำหรับ พี่เขานะครับ ผมลูกค้าคันนี้มาจากนี่นะครับ กาญจนบุรีนะครับ ผมนี่ตัวนี้นะครับ กาญจนบุรีนะครับ ผมนี่ใส่ท่อออกท้ายปลายไดนะครับผม แบบมีพักใหญ่นะครับตัวนี้นะครับ ผมพาไปดูหน่อย นี่นะครับสแตนเลสสามศูนย์สี่ premium grade เหมือนเดิมนะครับผม เป็น multifunction เหมือนเดิมนะครับ ทุกรุ่นเราเป็น multifunction หมดนะครับผม มี Minor Lock นิกเกิลแท้ตัวนี้กันสปริงดีดท่อนะครับผมแข็งแรงทนทานนะครับ พักใหญ่ T.O.D แท้ครับผม สามารถต่อยอดได้เป็นอ่าหน้าพงหน้าเพลาอะไรได้หมดนะครับ เปลี่ยนแค่ท่อนเดียวนี้นะครับผม นี่นะครับผม ไม่ไม่ได้เหลือแต่เหนือกว่านะครับโอ้โหรับประกันสิบปีนะฮะ นี่ครับ ปลายสวยๆนะ ตำแหน่งการออกย้ำทุกคลิปครับผมสวยงามจริงๆนะครับผมไม่ใกล้ยางอะไหล่ไม่ติดอะไรทั้งนั้นนะครับ อยากใส่อะไรเพิ่ม ตรงนี้เราคำนวณไว้ให้หมดแล้วนะครับผม สวยงามวันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวฝั่งนี้บ้างครับปกติอยู่แต่ฝั่งนู้นนะครับท่อนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาอยู่ฝั่งนี้บ้างลองดูครับความนุ่มของพักใหญ่ฮะจะเป็น feeling แบบไหนครับใน Ranger ตัวนี้นะฮะ นุ่มๆ แน่น ๆ กันไปนะครับสำหรับ Ford Ranger รับฝากกันไว้ด้วยนะครับผมใครที่สนใจสามารถสั่งไปติดตั้งเองที่บ้านได้นะครับผมมีคลิปเรียวการติดตั้งให้ครับ มีบริการจัดเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับบรรยากาศวันนี้ก็ชิลๆนะครับ ลูกค้ายัง run มาได้เรื่อยๆนะครับผมสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ยังมีที่ว่างพอให้ลูกค้าอยู่นะครับผมโอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ